สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ Mammoth Eat and Play นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันนานนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีอาการออกกำลังกายโดยการวิ่งนะครับ ก็ผมก็เลยซื้อรองเท้านี่มาครับ Skechers นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นไงครับ เรามาลองแกะกันนะครับ นะครับ ข้างในก็จะมีอย่างนี้มาเลยนะครับ นี่นะครับผมจะเป็น Skechers รุ่น Speed นะครับ จะ ตัวนี้นะครับ ราคา 4,990 บาทนะครับ ก็ 5,000 ได้เลยนะครับ เพราะว่าอีก 10 บาทจะ 5,000 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสีผมเลือกเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าน้ำเงินเนาะ แล้วก็พื้นก็เป็นของธรรมดาแล้วนะครับ เป็นพื้นกู๊ดเยียร์นะครับ เห็นไหมครับ พื้นกู๊ดเยียร์นะครับ แล้วก็เป็นพื้นยางนะครับ จะให้ความทนทานนะครับผมตัวนี้ได้หมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาวิ่งเร็วนะครับ ก็ได้หมดครับจ็อกกิ้งวิ่งไกลมาราธอนวิ่ง อะไรได้หมดครับ วิ่งเร็วก็ได้นะครับ เอาไว้วิ่งเร็วก็ได้นะครับ เพราะว่า balance มันนะครับเห็นไหมเวลาผม วิ่งเนี่ยมันก็จะถ่ายมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ คือไปอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเวลาเดินอยู่เฉยๆมันก็อยู่เฉยๆมันก็จะแหงนนะครับ มันจะองศามันจะแหงนขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมเวลาผมวิ่งเนี่ยผมมันก็จะน้ำหนักพุ่งไปข้างหน้านะครับ ซึ่งมันก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ โฟมจับจากที่ผมลองจับมาเนี่ยมันจะดูนิ่มๆเด้งๆนะครับ แต่จริงๆ feel ใส่ไม่ค่อยเด้งมันก็เด้งนะครับ แต่มันไม่นิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะให้ความแบบความแน่นๆ feel แบบวิ่งแล้วแน่น ๆ นะครับ ผมว่ารองเท้าวิ่งเร็วนะครับ มันจะให้ feel แบบแน่น ๆ นะครับ ผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะใส่สบายนะตรงส้นเท้าอุ้งเท้านะครับ มันจะใส่สบายนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะตรงหน้าเท้ามันจะมีการบีบๆรัดๆนิดนึงนะครับ ก็ควร เพิ่มไซส์มาสักไซส์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะใส่ไม่ค่อยสบายนะครับ เพราะมันรองเท้าวิ่งเร็วเนาะมันจะบีบๆรัดๆนะครับ ซึ่งผ้าก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีความหนาๆอยู่นะครับ แต่ถ้าวิ่งๆไปก็ผ้าจะมีความคลายตัวนะครับ จะใส่บ่อยๆนะครับ ผมก็ผ้าก็ยังมีความหนาๆนะครับ ไม่ได้บางมากนะครับ ผม แล้วก็ ยางสีก็สวยดีนะครับ ผมแล้วก็ราคาก็พอจับต้องได้นะครับ ผม แล้วก็พื้นก็เป็น Hyperboost Pro นะครับ ผมเป็นนี่นะ Hyperboost Pro นะครับ นี่เป็นพื้นโฟมนะครับ ผมจะให้ความ มันจะแน่นเด้งเป็นพิเศษกว่ารุ่นก่อนนะครับ ผมจำไม่ได้นะรุ่นก่อนอะไรชื่ออะไรครับ ปีที่แล้วนะครับผม นะครับ ก็โอเคก็ดูดีเลยนะครับ ผม ก็จะเป็นลายอย่างนี้เนาะแล้วก็ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยครับ มันจะมีความบางๆนะครับ ผมให้ใส่แล้วไม่รู้สึกรัดอะไรมากนะครับ คือ แล้วก็น้ำหนักรองเท้าคือเบามากเลยนะครับ เบาแบบเบามากนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งก็ต้องทำให้เบานะครับ ผมก็รู้สึกว่าน่าจะลองเดี๋ยวเราไปลองวิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพูด feel ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมโอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ